หมี่เกี๊ยว ตอนนี้เย็นแล้วนะ โอเคพี่ งั้นเราไปหาอะไรกินกันไหม โอเค ได้ ฟึบ ไปกัน ตุ๊ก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  ยินดีต้อนรับครับ สวัสดีค่ะ มีโต๊ะไหนว่างไหมคะ มาสองคนค่ะ อ้อตามมาครับ ตรงนี้ครับ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวรับเมนูอะไรไหมครับอ๋อเอาเมนูค่ะ เอาเหมือนกันค่ะ ได้ครับ มาแล้วครับ มีเมนูอะไรแนะนำไหมคะ เป็นพิซซ่า บางกรอบหน้ามะเขือเทศค่ะ อุ๊ย ครับ อันนี้เพื่อนน้องอีส่งมาให้นะคะ อ๋อ เอาสองที่ค่ะ ได้ครับ อุ๊ย ลุงฟ้า โอ้ย บอกกี่ครั้งแล้วฉันไม่ได้ชื่อฟ้า ชื่อเชฟฟ้า ขอโทษครับเชฟฟ้า พิซซ่าสองที่ครับ หน้ามะเขือเทศบางกรอบ โอเค อ่ะนี่หล่อน ครับ ไม่เอาช้อนส้อมนะคะ ได้ครับ นับเป็นน้ำอะไรดีครับ มีน้ำอะไรไหมคะ สักครู่นะครับ มีน้ำสตรอเบอรี่แล้วก็นมกล้วยครับ น้ำสตรอเบอรี่ค่ะ น้ำสตรอเบอรี่ค่ะ ได้ครับ เชฟฟ้าน้ำสตรอเบอรี่สองที่ครับ ไปได้ละ ครับ นี่ครับ ขอบคุณค่ะ กินกัน อร่อยจริงๆด้วย ว้าว สวรรค์ชัดๆเลย เอาน้ำเพิ่มค่ะ แล้วก็สั่งอาหารค่ะ ได้ครับ เอาอะไรดีครับ สปาเกตตี้ค่ะ สปาเกตตี้ค่ะ เอาน้ำสตรอเบอรี่ค่ะ น้ำสตรอเบอรี่ค่ะ ได้ครับ เชฟฟ้า เอาสปาเกตตี้ มะเขือเทศกับน้ำเหมือนเดิม น้ำเธอก็ใส่เอง สปาเกตตี้ฉันทำไว้ละ เสิร์ฟดีๆ เสิร์ฟสวยๆ อย่าทำตกเหมือนวันนั้นล่ะ มาแล้วครับ รอบนี้เสิร์ฟสวยเนาะ มีเกียวเนาะ ทานให้อร่อยนะครับ อ่ะ เชฟ เดี๋ยวอัวล้างจานก่อน โอเค ปลาอัวกินเอง อร่อยมาก หูอร่อยจังเลย ติดใจมาก เก็บจานค่ะ ครับ เก็บจานครับ ว่าดื่มน้ำเองก็ได้ ป่ะ มีเกี๊ยวกลับบ้านกัน โอเค ง่วงมากเลย ใช่ โอเคนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ